เจนนี่ทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ไอจีลิเดียหลังเผยสถานะ พลอย เฌอมาลย์ โต้ง ทูพี เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนักร้องหนุ่มโต้ง ทูพี และนักแสดงสาว พลอย เฌอมาลย์ เพราะหลังจากทั้งคู่นั้นมีภาพร่วมเฟรมในงานปาร์ตี้อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ยังไม่มีคำตอบออกมาจากปากของทั้งคู่ว่าสรุปแล้วความสัมพันธ์จริงๆนั้นเป็นอย่างไร และล่าสุดทางด้านสาวลิเดียนั้นก็ได้ออกมาเผยถึงสถานะของ พลอย เฌอมาลย์ ว่าสวยแซ่บและโสดสนิท แต่ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่ ขอให้ช่วยรักพี่สาวของดิฉันแบบรักเดียวใจเดียว แบบจริงใจ รักจริงหวังแต่ง ไม่ทำให้เสียเวลา แบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บ และเสียใจอีกนะคะ ประกาศให้ทราบ ไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วนะคะ ก่อนที่ทางด้าน พลอย เฌอมาลย์นั้นก็ได้กลับมาตอบกลับไปว่า โอ เอ็ม จี เธอมันแน่มากขอบคุณที่รักและปกป้องกันมาตลอดนะจ๊ะ พี่พลอยรักลิเดียและรักครอบครัวของน้องที่สุดเลย อีกทั้งงานเนี้ยทางด้านเจนนี่นั้นก็ทนไม่ไหวโผล่เข้ามาคอมเมนต์กลาง ไอ จี ของลิเดีย หลังจากเผยสถานะ พลอย เฌอมาลย์กับโต้ง ทูพี เธอนั้นก็ได้แสดงความคิดเห็นเป็นอีโมจิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ